พระรามราชนิเวศน์ หรือวังบ้านปืน เป็นพระราชวังที่สองที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อให้เสร็จในปีพ.ศ. 2469 และได้พระราชทานนามว่าพระรามราชนิเวศน์ สิ่งที่น่าสนใจ พระที่นั่งศรเพชรปราสาทเป็นพระตำหนักเพียงหลังเดียวของพระรามราชนิเวศน์ อาคารภายนอกดูเรียบง่าย แต่มีรูปทรงและการตกแต่งที่งดงามแปลกตาน่าชม เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้ก่อในรูปแบบสถาปัตยกรรมยุโรปสไตล์โมเดิร์น โดยย่อมาจากพระราชวังของพระเจ้าวิลเฮิล์มไกเซอร์ แห่งประเทศเยอรมัน โดยมีมิสเตอร์คาร์ดอริง สถาปนิกชาวเยอรมัน ซึ่งเคยรับราชการอยู่กรมรถไฟ เป็นผู้รับผิดชอบการออกแบบตามพระราชกระแสรับสั่ง พระตำหนักมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบบาโรก และแบบอาร์ทูโว ซึ่งเป็นความนิยมของเยอรมันในสมัยนั้น แบบแผนของอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมสวนหย่อม มีสระน้ำพุอยู่ตรงกลาง ความโดดเด่นอยู่ที่รูปแบบการก่อสร้าง แบบเรขาคณิต และการใช้สีสันของเสาแต่ละต้น กับผนังท้องให้ดูคลาสสิก มีบันไดเวียนคู่ขึ้นสู่ด้านบน ลักษณะวนเข้าหากันเป็นรูปดอกจิก ราวบันไดแต่ละด้าน มีตุ๊กตากระเบื้องรูปเด็ก ในอิริยาบถต่างๆประดับไว้ พระรามราชนิเวศน์เปิดให้เข้าชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที